คารวะสหายเซียนทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่หอเซียนอักษร ขอขอบคุณสหายร่วมวิถีทุกท่านสำหรับการสนับสนุนโดยการกด Subscribe และไม่กดข้ามโฆษณา อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนม้วนคัมภีร์ชุดใหม่ หอเซียนอักษรขอนำสหายร่วมวิถีทุกท่านเข้าสู่โลกแห่งการผจญภัยของเหล่าเซียนนับแต่บัดนี้ มหาสงครามเซียนล้างพิภพระดับการบำเพ็ญตน ระดับพลัง โดยเซียนอักษรเลิศล้ำ ระดับการบำเพ็ญตนของเหล่าผู้บำเพ็ญตนวิถีเซียนของทั้งสามเผ่าพันธุ์ แบ่งเป็นการบำเพ็ญตนของเหล่าผู้บำเพ็ญตนวิถีเซียนฝ่ายมนุษย์ฝ่ายอสูรและฝ่ายปีศาจ ระดับการฝึกตน ฝ่ายมนุษย์ 1. เลี่ยนชี่ ปรับปรุงลมปราณ 2. จู้จี สร้างรากฐานปราณ 3. หนิงไหม่ชีพจรหลอมรวม 4. จินตัน สร้างแกนลมปราณหรือสร้างเม็ดพลังทองคำ 5. หยวนอิงปราณก่อกำเนิด 6. ฝ่านซูคืนสู่ว่างเปล่า 7. ต้าเฉิงสู่มหายาน ระดับพลังบำเพ็ญเพียร ฝ่ายอสูร 1. ซิงหัวไฟดารา อสูรในขั้นนี้เรียกว่าเสี่ยวเยา 2. ฮั่วอู่แปรเปลี่ยนแก่นแท้ อสูรในขั้นนี้เรียกว่าอสูรบริวารพูด 3. จงหุนเมล็ดพันธุ์จิตวิญญาณ อสูรในขั้นนี้เรียกว่าอสูรแยกราตรี 4. หยินเสินวิญญาณหยิน 5. เยาฝูตำหนักอสูร 6. ลิ้วหลุน6วัตตะ 7. เทียนไหม้ชีพจรฟ้า ระดับพลังบำเพ็ญเพียร ฝ่ายปีศาจ 1. ปิ่ง ทหาร 2. เว่ยหัวหน้าหมู่ 3. เจี้ยวหัวหน้ากองร้อย ปีศาจในขั้นนี้เรียกว่าปีศาจจันทรา 4. ถงหลิ่งหัวหน้ากองพัน ปีศาจในขั้นนี้เรียกว่าปีศาจเที่ยงแท้ 5. เจียง แม่ทัพ 6. ไส้ แม่ทัพใหญ่ 7. หวังอ๋อง ม้วนคัมภีร์หยกจบแล้วขอขอบคุณสหายร่วมวิถีทุกท่านสำหรับการกด Subscribe และไม่กดข้ามโฆษณา อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนม้วนคัมภีร์ชุดใหม่นะ ภายในหอคัมภีร์ยังมีม้วนคัมภีร์หยกหลายเรื่องให้สหายเซียนทุกท่านได้ร่วมทัศนา สามารถรับฟังม้วนคัมภีร์หยกเรื่องอื่นเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ดูแลหอคัมภีร์หรือเสนอแนะม้วนคัมภีร์หยกเรื่องอื่นได้ แล้วเจอกันกับม้วนคัมภีร์หยกชุดใหม่